ส่วนขณะนี้ค่ะผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่เองนะคะก็ตื่นตัวในการที่จะเข้ารับวัคซีนหลังพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ค่ะขณะเดียวกันนะคะเทศบาลนครหาดใหญ่เนี่ยก็แรงเดินหน้าฉีดวัคซีนให้กับเด็กนัดวันเดียวถึง หนึ่งพันสองร้อย คนเลยค่ะ บรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสนามกีฬาจิรนครอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็คึกคักค่ะมีประชาชนตื่นตัวเข้ารับการฉีดวัคซีนกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มมากขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีการให้บริการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งไฟเซอร์ฟ้าซีซอมให้กับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีโดยนัดล่วงหน้าจากเซโรงเรียนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีประชาชนทั่วไปแล้วก็ผู้สูงอายุที่ walk in เข้ารับวัคซีนเข็มสามแล้วก็เข็มสี่อย่างต่อเนื่องเหมือนกันเนื่องจากกังวลต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันที่ว่าตัวเลขมันพุ่งสูงขึ้นนานๆแล้วก็พบผู้ติดพบพบผู้เสียชีวิตมากขึ้น
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะผู้สูงอายุโดยจากการรายงานของสบคและวันที่เจ็ดมีนาเนี่ยก็พบผู้เสียชีวิต หกสิบห้า รายแล้วก็วันที่แปดมีนาคมพบผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นหกสิบเก้า รายซึ่งก็มากที่สุดอยู่ในพื้นที่ของภาคใต้ค่ะ
ทั้งนี้ค่ะก็เลยอยากให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะเข้ารับวัคซีนโดยเร็วค่ะโดยเฉพาะกลุ่มหกศูนย์แปดรวมถึงกลุ่มเปราะบางเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันลดอาการเจ็บป่วยรุนแรงโดยศูนย์ฉีดวัคซีนแห่งนี้ค่ะก็จะเปิดให้บริการทุกวันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะคะเวลาตีแปดครึ่งไปจนถึงตีสามวันเย็นค่ะด้านนางสาวโกศลแก้วสุดค่ะประชาชนชาวหาดใหญ่เทพาคุณพ่อคุณแม่วัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเข้ารับวัคซีนก็ได้บอกว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้มีการแพร่ระบาดมากขึ้นทำให้ตนเองเนี่ยรู้สึกกังวลก็เลยอยากพาคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุมารับวัคซีนนะคะเพราะว่าคิดว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างภูมิคุ้มกันได้แล้วก็ได้ฝากให้ถึงประชาชนทุกคนที่มีผู้สูงอายุอาศัยอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะให้มารับวัคซีนกันมากขึ้นด้วยนะคะ
อืม นี่เป็นบรรยากาศนะคะฟังเสียงแรกค่ะ
ตอนนี้เห็นว่าโควิดมันยังไงอ่ะโอมิครอนนี่มันไม่ไม่ร้ายแรงแล้วก็เลยพามาฉีดค่ะค่ะระบาดเยอะแล้วก็กลุ่มเสี่ยงเยอะกังวลค่ะพี่คิดว่าวัคซีนน่ะมันเป็นจะเข้าไปเป็นภูมิต้านทานที่ที่แข็งแรงขึ้นค่ะค่ะก็ขอเชิญนะคะคนที่ว่าพ่อแม่ไม่ได้ฉีดก็พามาฉีดเสียจะได้มีภูมิต้านทานที่ดี
ขณะที่นางกรสชากลองสูงเนินก็บอกว่าจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็รู้สึกกังวลเล็กน้อยถึงแม้ว่าจะมีการป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีแล้วก็ระวังอยู่ตลอดเวลานะคะนอกจากการได้รับวัคซีนแล้วก็ได้มีการดูแลตัวเองคือไม่ไปในที่ที่แออัดแล้วก็ล้างมือสม่ำเสมอนะคะแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยแล้วก็อย่างบอกเลยนะคะว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามันจะช่วยลดความรุนแรงกรณีถ้าติดเชื้อได้ด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศการฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสนามกีฬาจิรนครค่ะ
ก็ มีกังวลนิดหน่อย แต่ว่าก็ ก็ระวังตัว ตามปกติตามที่เอ่อเหมือนทาง ส่วนกลางเขาแนะนำนั่นแหละค่ะก็คือล้างมือแล้วแล้วก็ล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างแล้วก็ไม่ไปที่แออัด โดยไม่จำเป็นค่ะ ก็เหมือนปกติค่ะรับวัคซีนมาแล้วก็ยังดูแลตัวเองเหมือนเดิมค่ะ ก็คิดว่าสำคัญค่ะช่วยมันมันจะช่วยได้ระดับหนึ่งในการป้องกันคือถ้าเกิดว่าติดมันจะได้ไม่อาการหนัก ใช่ไหมคะเพราะเท่าที่เห็นมาค่ะมันก็เป็นจริง